ช่วยให้การเรียนการสอนปลอดภัยและฉลาดขึ้นด้วยโซลูชันการศึกษาครบวงจรของ Hikvision เมื่อเด็กๆขึ้นรถโรงเรียนทุกวัน Hikvision มีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมายเพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับพวกเขา และทำให้ผู้ปกครองได้รับข้อมูลสถานะของลูกๆอย่างครบถ้วน กล้อง DSM สามารถตรวจจับและรายงานความผิดปกติในการขับขี่ได้ทันที เซ็นเซอร์ PIR ช่วยตรวจสอบเมื่อพบนักเรียนบนรถบัสได้อย่างง่ายดายและแม่นยำ ในบริเวณโรงเรียน ความปลอดภัยได้รับการคุ้มครองด้วยภาพวิดีโอที่ครอบคลุมพื้นที่กว้าง และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสามารถดูรายละเอียดแบบเรียลไทม์ได้ ระบบควบคุมการเข้าออกของ Hikvision ช่วยให้การเข้าออกเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย และยังช่วยนับจำนวนนักเรียนที่มาเรียนโดยอัตโนมัติ ระบบนี้ยังป้องกันไม่ให้นักเรียนระดับประถมออกจากโรงเรียน โดยไม่มีผู้ปกครอง กล้อง ANPR ที่ทางเข้าของโรงเรียนช่วยให้การจราจรลื่นไหล แม้ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน การตรวจจับความเร็วด้วยเรดาร์และการแจ้งเตือนด้วยสัญญาณไฟช่วยรักษาความปลอดภัยภายในพื้นที่ นอกจากนี้ Hikvision ยังมีเทคโนโลยี AcuSense และแดชบอร์ดที่มองเห็นได้เพื่อปกป้องนักเรียนและครูตลอด 24 ชั่วโมง สถานีเตือนฉุกเฉินในพื้นที่กลางแจ้งช่วยให้นักเรียน และเจ้าหน้าที่สามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมในกรณีฉุกเฉินได้ทันที ด้วยโซลูชันการเรียนทางไกลของ Hikvision คุณสามารถช่วยให้นักเรียนก้าวข้ามข้อจำกัดทางระยะทาง ระบบการบันทึกชั้นเรียนช่วยให้สามารถสลับมุมกล้องได้หลากหลาย ภาพจะยังคงอยู่เมื่อครูเริ่มเขียนบนกระดานดำ และจะกลับมาติดตามเมื่อครูกลับมาอยู่ในกรอบ Hikvision อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้แบบซิงโครนัสด้วยเสียงและวิดีโอแบบเรียลไทม์ระหว่างห้องเรียนผ่านจอแบนแบบโต้ตอบที่ติดตั้งกล้องอัจฉริยะ และซอฟต์แวร์ที่รองรับการโต้ตอบเนื้อหา และการสื่อสารแบบเรียลไทม์ การแบ่งปันทางไกลทำได้ง่ายขึ้นผ่านเครื่องมือที่รวมอยู่ใน ClassIn และซอฟต์แวร์การประชุมห้องเรียนอัจฉริยะของ Hikvision รองรับแอปพลิเคชันเชิงโต้ตอบเช่น ClassLink และ ClassIn เพื่อประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไม่จำกัด ครูสามารถดูวิดีโอการสอนและผลการเข้าเรียนแบบแพลตฟอร์มได้ สามารถเผยแพร่ประกาศ และการแจ้งเตือนไปยังป้ายดิจิทัลให้นักเรียนตรวจสอบ เมื่อโรงเรียนเลิก ผู้ปกครองที่ได้รับอนุญาตสามารถเข้ามารับลูกๆในพื้นที่ที่กำหนดได้ โซลูชันรถโรงเรียนของ Hikvision รักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนขณะเดินทางกลับบ้าน ทำให้มั่นใจว่าผู้ขับขี่รถยนต์ใกล้จะหยุด เมื่อรถบัสยืดป้ายหยุดออกไปกล้อง ANPR แบบเคลื่อนที่ช่วยรวบรวมหลักฐาน โดยการตรวจจับและบันทึกข้อมูลจากรถที่ผ่านไป ด้วยโซลูชันการศึกษาของ Hikvision โรงเรียนปลอดภัยขึ้น และการเรียนรู้เป็นเรื่องง่ายในชุมชนของคุณและไกลกว่านั้น